สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้พี่สาวนะครับ ให้พี่สาวท่านหนึ่งที่เพิ่นอยู่เมืองนอกครับ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ เพิ่นก็เลยอยากให้บ่าวหน่องจุดธูปให้เบิ่ง บ่าวหน่องก็เลยว่า ให้อัดคลิปให้บ่ เพิ่นว่าอัดคลิปเลยก็ดีคือกัน เพื่อจะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนนำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง เดี๋ยวความฝันเพิ่นเป็นแบบใด ฝันว่าจั่งใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวไหว้ปู่นำกัน แล้วก็จุดธูปก่อนเนาะ จุดธูปเลขก่อน แล้วก็จับลูกปิงปอง เพิ่นให้จุดธูปนำ จับลูกปิงปองนำ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเลขปู่สิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้เอฟซีนะครับ ผู้ใดอยากให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ บ่าวหน่องยินดีนะครับ เพิ่นให้บ่าวหน่องถวายน้ำให้ แล้วก็ขอโชคกับปู่ เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกัน แล้วมารับโชคนำกันครับ ปู่เอ้ย บ่าวหน่องมาเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่นเด้อปู่ เพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นมาหาปู่บ่ได้ เพิ่นก็ให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ พี่เพิ่นได้มีโชคเด้อปู่เด้อ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวหน่อง ได้รับโชคไปนำกัน บ่าวหน่องจุดธูปให้ แล้วก็จับลูกปิงปอง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธัง ประสิทธิ ธัมมัง ประสิทธิ สังฆัง ประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโม พุทธายะ อิสวา สุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ ปู่เอ้ย พี่เพิ่นมีโชค สู่ผู้สู่คนเด้อปู่ มาต้องเป็นสะพานบุญให้ ถวายน้ำให้ปู่ ก็ขอโชคปู่ เดี๋ยวจังมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองให้พี่ก่อนเด้อ ให้พี่เพิ่นก่อน จับลูกปิงปองสองลูกเด้อปู่เด้อ ปองลูกแรกครับ หมายเลข 8 ครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลข 8 เนาะ เห็นชัดบ่ หมายเลข 8 ครับ แล้วเบิ่งลูกที่สองครับ ลูกปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลข 3 ครับ 83 83 ครับ 83 บ่แน่เด้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม 83 เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเว้าความฝันของพี่เพิ่นสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่ง แล้วจังมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับ ว่าเลขธูปเพิ่นสิเป็นตัวใดเนาะ พี่สาวทางไกลครับ ให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ครับผม แต่ไปบอกฟังความฝันนำกันครับ ฝันของพี่เพิ่นนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ฝันเห็นเป็นตัวเลขเห็นหยังดอก เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นปู่ซื่อๆ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปไหว้ปู่อยู่วัดไพร แต่ว่าเพิ่นบ่มีโอกาสได้มาวัดไพร เพิ่นว่าเดี๋ยวคันได้กลับเมืองไทย ก็บ่แน่ อาจสิได้ไปไหว้ปู่ แล้วก็อาจสิได้มาหาปู่อยู่นี่นำก็ได้ว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องมาถวายน้ำปู่ แล้วก็มาจุดธูปขอปู่ บ่าวหน่องก็เฮ็ดให้นะครับ ขอแต่ว่าให้เอฟซีบอกครับ พี่ๆ เอฟซีคนไหนอยากให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ บ่าวหน่องยินดีครับ มีเงินบ่มีเงินบ่ต้องย้านครับ บอก ขอแค่บอก ขอแค่ศรัทธา ถ้าศรัทธาด้วยใจจริงน่ะ บอกบ่าวหน่องได้ตลอดครับ บางคนย้าน บ่แม่นหยังเด้ ย้านว่าเจ้าของบ่มีเงิน แล้วบ่าวหน่องสิบ่เฮ็ดให้ ขอให้บอกครับ บอกลง บอกกันตรงๆ ครับ บอกกันตรงๆ บ่าวหน่องบ่ได้มาเฮ็ดช่องนี่เพื่อจะมาหวังผลประโยชน์กับไผ บอกบ่าวหน่องตรงๆ ครับ ว่าบอกเลย บ่าวหน่องพี่บ่มีเงิน หนูบ่มีเงิน ป้าบ่มีเงิน ยายบ่มีเงิน ป้าบ่มีเงิน ถวายน้ำปู่ให้แหน่ ได้บ่ บ่าวหน่องยินดีเฮ็ดให้ครับ บ่าวหน่องยินดีเฮ็ดให้เสมอครับ ขอให้บอก ขอให้บอกครับ ครับ แล้วก็ความฝันของเพิ่นก็ประมาณนี้ล่ะ ของพี่สาวทางไกล เอิ้นเพิ่นพี่สาวทางไกลละกันนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนาม แต่ว่าขอให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้แค่นั้น เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นปู่ เพิ่นได้ไปไหว้ปู่อยู่กระท่อม เอ้ย อยู่ไอ้วัดไพร เพิ่นว่าบ่เคยได้ไปดอก เพิ่นว่ามาอยู่เมืองไทยก็หลายปีแล้ว 30 ปีละ บ่ได้อยู่เมืองไทยนะ 30 ปีละ แล้วเพิ่นก็บ่ได้กลับมาเลย แต่ว่าเพิ่นเบิ่ง เพิ่นได้เห็นหลวงปู่ก็เพราะช่องบ่าวหน่อง เพิ่นว่า เพิ่นได้เห็นหลวงปู่ก็เพราะช่องบ่าวหน่องแหละ แต่ว่าเพิ่นก็มีพระหลวงปู่กัน เพิ่นก็ให้ญาติพี่น้องส่งไปให้คือกัน เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อใดมีโอกาสเดี๋ยวจะบูชาตะกรุดหนุนดวงกับบ่าวหน่อง อ่ะ บ่าวหน่องก็ยินดีครับ นี่แหละครับ ลองเบิ่งความฝันของเพิ่น ขนาดเพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นก็ยังได้ฝันเห็นปู่จ้ะ สิส่ำใดคนเฮาเนาะ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับให้เพิ่น 83 83 เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปของพี่สาวทางไกลสิเป็นเลขหยัง งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 พี่สาวทางไกลครับ บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่นนะครับเด้อ พี่สาวทางไกลครับ จากเมืองนอก เพิ่นมาบ่ได้ เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ เพิ่นบอกว่า ให้บ่าวหน่องจุดธูปให้แน่ว่าซั่น แล้วก็จับลูกปิงปอง บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้เพิ่นได้ 83 เนาะครับเนาะ 83 เลขธูป 93 93 หยังเนาะ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะ เพื่อมีโชคไปนำกันกับพี่เพิ่น ก็บ่แน่เด้ครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด บ่าวหน่องก็เฮ็ดให้ได้เบิดซุคนล่ะครับผม เฮ็ดให้ได้เบิดซุคนล่ะ ว่าแต่บอกนะครับเนาะ บ่ต้องย้านครับ บ่มีเงินก็บอกได้ครับ บางคนก็ย้านเนาะ ทักมาส่วนตัวบอกว่า แม่บ่มีเงิน ป้าบ่มีเงิน ยายบ่มีเงิน บ่าวหน่อง แต่ว่าอยากถวายน้ำปู่ บอกบ่าวหน่องได้ครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้บ่ยาก บ่าวหน่องก็ตั้งแต่งวดนี้วันที่ 16 นี่บ่าวหน่องจุดให้หลายคนแล้วครับ จุดให้หลายคนแล้ว แต่ว่าเป็นหยังเทปตัวธูปเก่าเป็นหยังบ่มี บ่าวหน่องก็เอาออกนะครับเนาะ บ่าวหน่องก็เอาออก ก็จุดให้ทีละคน ทีละคน มาเบิ่งกันว่าผู้ใดสิมีโชค หลายคนก็ให้บ่าวหน่องจุดธูปให้ แต่ว่าบ่ได้ให้อัดคลิป แต่ว่าพี่เพิ่นสาวให้บ่าวหน่องอัดคลิปแล้วก็เผยแผ่ไปนำกัน อ๋อ เลขงามเลยครับ ฮู้บ่ล่ะเลขตัวนี้เลขของไผนี่ นี่เอา เบิ่งคักๆ ลองเบิ่งเอา เลขของนี่เลขของไผ มาคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ เลขไผครับ จัดเต็มอีกแล้ว จัดเต็มอีกแล้ว โอ้ย ขนลุกเด้ นี่ครับ เลขคือเลขของไผนี่ 936 นี่ 936 นี่คือเลขไผ เออ ตรงคักตรงแน่ ตรงกว่านี้บ่มีอีกแล้วละ ลองทำเด้อ งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 เลขธูปพี่สาวทางไกล บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่นเนาะ 936 แล้วก็ลูกปิงปอง 83 ครับ ศรัทธามีบารมีเกิด กระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่อง บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ เลขงาม เลขงาม หวังว่างวดนี้เฮาสิได้รับโชคไปนำกัน พี่เพิ่นฝัน เพิ่นเลยให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ ขอโชคปู่ให้เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นฝันบ่เห็นตัวเลข แต่ว่าเพิ่นเห็นแต่ปู่ว่า เพิ่นไปไหว้ปู่อยู่วัดไพรพัฒนา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ฝันเห็นปู่ แต่ว่าบ่ได้เห็นตัวเลขดอก เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องจุดธูปขอโชคให้นี่ล่ะ เพิ่นว่าปู่อยู่ไสก็คือกันเบิดล่ะว่าซั่น ศักดิ์สิทธิ์หมดซุหม่องว่าซั่น ขอแต่ว่าให้เป็นปู่ ขอแต่ว่าสถานที่ที่ปู่อยู่นี่ มีคนจิตใจที่อยู่กับปู่ได้อะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่คิดเห็นไผ เพิ่นก็เห็นแต่บ่าวหน่องนะ เพิ่นว่าเพิ่นฮู้จักกันกับหลายช่องอยู่ แต่ว่าเพิ่นให้บ่าวหน่องผู้เดียว เพิ่นว่า ให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้ผู้เดียว พี่ฮู้จักกับหลายคนหลายช่อง ทั้งๆ ที่พี่ก็เป็นคนเบิ่งเลขคือกัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ 936 ครับ พี่สาวทางไกล งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 936 กับ 83 สาธุ สาธุ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม กระท่อมหลวงปู่สรวง บ้านบ่าวหน่องให้โชคครับ 936 83 สวัสดีครับ